Knight of Swords Keyword: moving forward fast, advancing, multitasking, making hasty decision, being on the warpath, a soldier, communication and problem solving skills, being competitive, being an activist, a truth seeker. ไพ่ Reverse unable to express yourself การทะเลาะ การไม่มีความอดทน การสร้างปัญหา อาชญากรรม สัญลักษณ์ White Horse and Rider symbolize ถึงความกล้าหาญ Source คือไอเดีย การสื่อสาร เป็นสัญลักษณ์ของ Gemini Libra และ Aquarius ใน General Question Knight of Swords หมายถึงการสื่อสาร จิตใจที่แข็งแกร่ง ในเวลาเดียวกันกับการที่แสดงออก การแสดงออกของบุคคลผู้นี้จะมุ่งไปที่การกระทำเป็นส่วนใหญ่ และเป็นการกระทำที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง บุคคลคนนี้จะเป็นคนที่ชอบแข่งขัน แล้วก็ไม่ชอบให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ Knight of Swords อาจหมายถึงทหารหรือคนที่อยู่ในสงคราม คนที่ชอบอยู่ในความขัดแย้งหรือ conflict area Knight of Swords สามารถบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่รวดเร็ว สิ่งแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง ทุกสิ่งจะเคลื่อนไหวไปอย่างรวดเร็วมาก แล้วคุณจะต้องให้ความสนใจกับสิ่งนั้นน่ะ เพราะไม่งั้นแล้วอ่ะ คุณก็อาจจะต้องแบบตกอยู่ข้างหลัง ตามไม่ทัน การสื่อสารจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ก็คือการแข่งขันและทุกคนน่ะ แย่งกันพูดอยากจะพูดอยากจะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง Love Reading ใน Love Reading Knight of Swords บ่งบอกถึง ถ้า คุณมองหาเรื่องความรัก แค่คุณเริ่มใช้ตามองก็จะมีความรักหรือมีคนเข้ามาหาคุณ ในความสัมพันธ์ Knight of Swords แน่นอน เป็น nature ของคนที่ชอบที่จะแข่งขัน เพราะฉะนั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการแข่งอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นไพ่ใบนี้จึงสามารถบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มีทั้งรักและเกลียดคือ love and hate relationship Career reading ทางด้านการงาน Knight of Swords หมายถึง งานที่มุ่งที่การกระทำที่จะต้องมี action เยอะๆ งานที่ ค้นหาข้อมูลหรือความจริงอะไรบางอย่าง Knight of Swords ยังหมายถึงทหาร คนที่อยู่ในสงคราม และบางครั้งยังหมายถึง พวกใต้ดินแนว Hacktivist คือพวก แฮกเกอร์ที่ค้นหาใช้เทคโนโลยีในการ แฮกข้อมูลเพื่อ นำไปสู่ อุดมการณ์ที่ตัวเองต้องการ ในการอ่าน ถามตอบว่าใช่หรือไม่ไพ่ Knight of Swords แปลว่าใช่มากกว่า ถ้าถามในเรื่องของ feeling Knight of Swords เป็น อารมณ์ประมาณว่า ผู้ดูจะ อยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์ที่ มีการแข่งขัน มีการวิพากษ์วิจารณ์สูง และ เขาเหล่านั้น มีความรู้สึกอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปมากๆ เพื่อที่จะให้คนอื่นน่ะ รับรู้หรือคนอื่นได้ยินสิ่งที่ เขาต้องการที่จะพูดออกไป ถ้าถามว่าคนจะรู้สึกยังไงกับคนที่เป็น Knight of Swords ก็ต้องบอกว่า Knight of Swords หมายถึง คนที่ต้องการให้คนอื่นน่ะ ได้ยินและเข้าใจเขา คือ hear แล้วก็ understanding เขาจะไม่มีความอดทน ต่อการถูกเพิกเฉยหรือไม่สนใจเขา บุคคลผู้นี้จะมีความรู้สึกกระสับกระส่าย ไม่มี สติหรือว่า มีความรู้สึกที่ มีความรู้สึก กับความรู้สึกของตัวเองอะ ถ้าถามในเรื่องของอารมณ์อะ เขาจะไม่แสดงออก แต่เขาจะเก็บเอาไว้ แต่เขาก็จะไม่สามารถที่จะ รู้สึกถึงอารมณ์ตัวเองได้ Personality Knight of Swords จะเป็นบุคคลที่ ต้องเรียกว่าเป็นคนที่ ฉลาด มาก เขาจะเป็นคนที่ ช่างพูด ช่างแสดงออก ช่างแสดงความคิดเห็น ของตัวเอง แสดงความเป็น genius ของตัวเองออกมา และก็ชอบแข่งขันมาก เขาจะ มีการสร้างสรรค์หรือทำอะไรได้ดีมากเลย ถ้า มันเป็นสิ่งที่เขารัก และมันเป็นสิ่งที่ ทำให้ทุกคน เหมือน pay attention to him อะ โดยปกติอะ คนที่เป็น Knight of Swords อะ จะมีลักษณะที่เรียกว่า brilliant minds แล้วก็มี happy มากๆ แต่บางครั้งอะ หลายๆครั้งเขาก็ ขาด การเจรจาที่เป็นลักษณะเหมือนแบบสันถวไมตรีอะ เพื่อที่จะเข้าไปถึงจิตใจของคนอื่นได้ เพราะว่าบางครั้งเขาก็เหมือนไม่เข้าใจคนอื่นอะ และอีกบุคลิกหนึ่งคือที่สำคัญคือถ้าเกิดเขาอะ ถูกทำให้รู้สึกเจ็บ แน่นอนเลยเขาอะจะทำให้คนอื่นเจ็บเหมือนกับที่เขาเป็น เหมือนกับที่เขาได้รับ ซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ คิดเร็ว เดินเร็ว แล้วก็มีลักษณะนิสัยที่ทำอะไรแบบสปีดเร็วมากๆ ทุกๆสิ่งจะเกิดขึ้นเร็ว แล้วก็ คนเหล่านี้เขาจะไม่มีความอดทนกับคนอื่น หรือสิ่งอื่นๆเลย มาถึงเรื่องการ์ด Combination Knight of Swords กับ Magician จะหมายถึง Financial Opportunity Knight of Swords กับ The Empress จะหมายถึงประสบการณ์ที่เกี่ยวกับ การทำอาหาร การกิน Culinary Experience Knight of Swords กับ Chariot จะหมายถึงการเป็น mentor หรือเป็นครูที่ประสบความสำเร็จ และอาจจะบอกได้ว่า บุคคลคนนี้ มองเห็นว่าเรื่องรถหรือยานพาหนะเป็นสิ่งที่สำคัญ Knight of Swords กับ Moon ก็คือ need recharge emotionally Knight of Swords กับ World หมายถึง politics dominating a niche market ambition Knight of Swords กับ Four of Cups ก็คือ confused เกี่ยวกับเรื่องความรัก Knight of Swords กับ Ten of Cups หมายถึง การมี diplomatics in relationships wanting a perfect relationships แต่ก็ find it hard to stand up คืออยากจะมี ความสัมพันธ์ที่ perfect แต่ก็ยาก ที่ตัวเขาจะเป็นอย่างนั้น Knight of Swords กับ Queen of Cups ignoring negative people ก็คือ อยู่ห่างจากคนที่ negative อะแต่ว่ามี คุณจะสร้าง rule หรือกฎของตัวคุณเองหรือถนนของ แห่งความประสบความสำเร็จอะของตัวคุณเองอะ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะมี emotionally strong Knight of Cups กับ Three of Pentacles ก็คือ Workplace Manager อาจจะหมายถึง Karmic Bond between colleagues ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ที่ทำงาน ความสัมพันธ์กับคนในที่ทำงาน ซึ่งมันเป็นกรรมหรือโชคชะตาที่จะต้องให้เขามาเจอกัน Knight of Swords กับ Seven of Pentacles ก็คือความผิดหวังหรือการตกลงที่ไม่ประสบความสำเร็จอะแล้วมันก็เลยอาจจะต้องแบบเสียเงินทอง ถ้าขึ้นลักษณะนี้อาจจะบอกได้ว่ามันอาจจะหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ควรจะทำอะไรช้าๆ ในการเขียนการอ่าน หรือคือให้เวลากับการศึกษา การเขียนการอ่านอะไรใหม่ๆ Knight of Swords กับ Ten of Pentacles หมายถึง making money หรือ financial investment หรือบางครั้งก็อาจจะหมายถึงการอิจฉาคนอื่นก็ได้ ที่เขาอาจจะมีอะไรมากกว่า ทางทรัพย์สิน material อะไรพวกนี้ Knight of Swords กับ Knight of Pentacles ก็คือ new career job opportunities Knight of Swords กับ Two of Wands ก็คือต้องการจะมีชีวิตที่ดีขึ้น moving a better place reaching new heights Knight of Swords กับ Four of Wands คือ protecting a way of life, your boundary and authority figures. Knight of Swords กับ Six of Wands ก็คือ martial art. Knight of Swords กับ King of Wands ก็คือ networking in private enterprise, life coaching. Knight of Swords กับ Two of Swords คือ upset the status หรืออาจจะหมายถึง a newcomer. Knight of Swords กับ Three of Swords Knight of Swords กับ Three of Swords หมายถึง understanding emotional wounds to heal them คือเข้าใจในความรู้สึกที่เจ็บปวดอะแล้วก็พยายามที่จะเยียวยาตัวเอง Knight of Swords กับ Five of Swords คือ ยืนหยัด standing แม้ว่าจะถูกบูลลี่ คือเหมือนกับการที่คุณไม่ยอม ที่จะให้คนอื่นบูลลี่แล้ว คุณต้องการที่จะมี better judgment ในสังคมหรือในที่ที่คุณอยู่อะ ให้มากกว่านี้ Knight of Swords กับ King of Swords หมายถึง working with your family หรือ บ้างาน marry to the job อาจจะหมายถึง การหมายมั่นหรือยืนยัน อย่าง ตั้งใจบางอย่างที่จะ ตั้ง จุดมุ่งหมาย สำหรับอนาคต ซึ่ง ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิต ถึงบทสรุป คนที่มองหาความจริงหรือคนที่ชอบสร้างประเด็นหรือสร้างปัญหา มันเป็นคำถามเมื่อ Knight of Swords เนี่ยโชว์ขึ้นมา ว่า บุคคลคนนี้เป็นอย่างนั้นเหรอ Knight of Swords เนี่ยเป็นลักษณะของ energy อย่างหนึ่งที่ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง แต่ยังไงก็ตาม บ่อยครั้ง นักบ่อยครั้งอ่ะที่การเปลี่ยนแปลงอ่ะมันจะนำมาซึ่ง conflict หรือมันต้องเกี่ยวข้องกับการขัดแย้งอยู่แล้ว ดังนั้น คนที่เป็น Knight of Swords จึงมักจะ เกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรืองานที่มันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะ หรือกระทบกับสิ่งต่างๆ ในสังคม มันจะต้องมีการกระทบมี conflict เพราะฉะนั้น บุคคลเหล่านี้ เขาถ้าเขาอยู่ใน position ที่ดี position ที่ถูกต้องสำหรับเขาอ่ะเขาอาจจะต้องเป็น บุคคลที่เก่งมาก อย่างเช่นเป็น great investigator เป็นบุคคลที่แบบสืบเสาะ ที่เก่งมาก เป็นตำรวจ policeman ที่เก่งมาก เป็น detective ที่เก่งมาก เป็น journalist scientist activist ที่มีโฟกัส แล้วนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เก่งมาก แต่ในขณะเดียวกันถ้านำไปใช้ในทางที่ผิด อย่างเช่นเป็นอาชญากรอย่างเงี้ย Knight of Swords เขาก็อาจจะเป็น นัก อาชญากรรมที่เก่งมากเช่นกัน